หนึ่งเดือนต่อมาสำหรับกระบองเพชรที่ถูกทิ้งไว้นะคะ กลับมาสวยแล้วค่ะ หลังจากที่เราลงปลูกไปเมื่อเดือนที่แล้ว เราจะมา ช่วยแคคตัสที่ถูกทิ้งไว้นานนะคะ แบบที่ไม่โตจากเดิมเลยเนี่ย จะมาทำให้เขาสวยแล้วก็เติบโตได้ดีกว่าเดิมยังไง เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูในคลิปกันเลยค่ะสำหรับต้นนี้นะคะ หลายๆต้นนี้ถูกทิ้งอยู่นานแล้วค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนดินเลย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย ไม่ได้เติมอะไรเลยค่ะ จะดูได้ว่าเขาค่อนข้างที่จะดูโทรมไม่สวยนะคะ สีก็ไม่สดใสไม่เขียวอย่างที่เป็นนะคะ อย่างที่ควรจะเป็น ทีนี้หลังจากนี้เราจะทำยังไง เดี๋ยว เราจะต้องแยกออกจากดินเดิมก่อนค่ะ เคาะดินเก่าออกให้หมดก่อนนะคะ แล้วเรา จะนำมาปลูกใหม่นะคะ จะแยกเป็นต้นๆไปเลยก็ได้ หรือว่าจะปลูกรวมกันเหมือนเดิมก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะแยกออกจากกันก่อนนะคะ แล้วก็ถอนออกมาจากดินเดิมเลยค่ะ น่าจะเป็นไม้ชำหน่อนะคะ รากที่เราเห็นว่ายาวออกมาเนี่ย เราสามารถตัดแบบนี้ได้เลยค่ะ ตัดให้สั้นได้เลยไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ลำต้นนะคะ ว่าเขามีโรค มีเพลี้ย มีแมลงหรือเปล่านะคะ สังเกตดูแล้วไม่มีเพลี้ยค่ะ ไม่มีแมลง โรคก็ไม่มีนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นเป็นสีน้ำตาลอันนี้ก็คือ คราบความชื้นนะคะ แล้วก็ผิวที่เหี่ยวย่นเนี่ย น่าจะมาจากการที่ถูกทิ้งไว้ แล้วก็ไม่ได้รดน้ำอย่างที่เป็น สารอาหารในดินน่าจะหมดไปนะคะ ทำให้ผิวเหี่ยว ผิวย่นแบบนี้นะคะ ไม่เต่งตึงนะคะ โคนสีน้ำตาลก็คือเกิดจากอายุมากนะคะ มีความชื้นอยู่บ้าง เวลาที่รดน้ำหรือว่าโดนน้ำแบบธรรมชาตินะคะ ก็ทำให้เกิดโคนน้ำตาลนะคะ รากก็ยังแข็งแรงดีอยู่นะคะ แต่นกก็แนะนำว่าอยู่ในดินเดิมนานแล้ว สามารถตัดได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะปลูกใหม่ให้รากใหม่เขางอกออกมาค่ะ จะได้แข็งแรงดีนะคะ ตัดให้สั้นไปเลยได้นะคะ เขี่ยดินดูว่ามีเพลี้ยไหมที่รากนะคะ มีเพลี้ยแป้งอยู่ไหม เพราะว่าถ้า ปกติแล้วถ้าเราไม่ค่อยได้เปลี่ยนดินให้เขานะคะ ส่วนมากก็จะมีพวกเพลี้ยแป้งนะคะ เรามาสังเกตดูด้วยกันนะคะ ไม่มีค่ะทุกคนนะคะ รากค่อนข้างสมบูรณ์ แต่เป็นรากที่ไม่มีรากใหม่เลย เพราะว่าน่าจะเป็นเพราะในดินไม่มีสารอาหารแล้วนะคะ รากใหม่ก็เลยไม่งอกออกมา อืม ไม่ต้องล้างก็ได้นะคะ เราสามารถปลูกต่อได้เลย เขี่ยออกแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นยิมโนลูกดกนะคะ ยิมโนแม่ลูกดก เป็นไม้ที่ค่อนข้างทนอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ เมื่อเวลาถูกทิ้งไว้ก็จะไม่ค่อยตายแล้วค่ะทุกคน แต่ก็จะไม่ค่อยสวยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชุบชีวิตต้นนี้ให้ดูสวยงามขึ้นมา ภายใน สองถึงสาม เดือนนะคะ หลังจากนี้เราก็จะปล่อยแผลที่เราตัดแต่งรากให้แห้งก่อนสักประมาณ สองถึงสาม วัน หรืออาทิตย์หนึ่งก็ได้นะคะ แนะนำว่าถ้าเพื่อนๆมือใหม่ก็สักอาทิตย์หนึ่งให้แผลแห้งสนิทดี หลังจากที่เราปลูกรดน้ำลงไปจะได้ไม่เน่านะคะ จากนั้นนะคะเราก็ลงปลูกได้เลยค่ะ ต้นนี้มีหนามเหมือนกันนะคะ อันนี้นกจับบ่อยแล้ว เพื่อนๆทำก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ต้องหาถุงมือหรือไม่ก็หยิบผ้ามาลองกันหนามตามมือค่ะ โรยหินเหมือนเดิมค่ะ หินก็จะช่วยพยุงลำต้นไว้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นรดน้ำได้เลยนะคะ เพราะว่าเราปล่อยแผลแห้ง สามถึงห้า วันแล้วนะคะ รดน้ำน้อยๆ แต่ว่ารดบ่อยครั้งนะคะ รดแบบที่เพื่อนๆเห็นเลยค่ะ รดแบบนี้นะคะ ทุกๆ สามถึงสี่ วันครั้ง เอาไว้ในที่ร่มรำไรก่อน อย่าเพิ่งให้ได้รับแดดเหมือนต้นอื่นๆค่ะ เดือนต่อมาสำหรับกระบองเพชรที่ถูกทิ้งไว้นะคะ กลับมาสวยแล้วค่ะ หลังจากที่เราลงปลูกไปเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่ดูคลิปเนี่ยเพื่อนๆจะจำได้ค่ะ นี่คือยิมโนแม่ลูกดกนะคะ ตอนนั้นถูกทิ้งแห้งแล้วก็ดูเหี่ยวมากนะคะ สีก็ไม่ได้ดูเขียวสดแบบนี้ ต้นก็ไม่ได้เต่งตึงแบบนี้ค่ะ เมื่อเราตัดแต่งรากแล้วก็ลงปลูกใหม่ด้วยดินใหม่นะคะ เอาไว้ในร่มรำไรกว่าต้นปกตินะคะ รดน้ำ สามถึงสี่ วันครั้ง ต้นก็จะกลับมาตึงแบบนี้ค่ะ นี่ก็เป็นเทคนิคการฟื้นฟูแคคตัสที่เหี่ยวแล้วก็ถูกทิ้งแบบง่ายๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบเทคนิคชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube และเพจ Facebook Wichulada's Garden แล้วพบกับนกได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ และตอนนี้ Wichulada's Garden มีร้านค้าออนไลน์ ขายผ่านทางแอป Shopee นะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์เข้าไปสั่งซื้อได้เลยค่ะ